ไปก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะน้องๆเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวกัน จะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมได้เลยนะครับ
มีการงูด้วย
ครับตรงนี้ก็มีงูด้วย เปิดหัวมาด้วยงูกันเลยทีเดียวเชียว ไป let's go โชกุนปุ๊บครับ ไม่ได้ถ่ายหน้าป้ายนะเพราะคนเยอะชะมัดเลยนั่นเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตรงนี้กันนะครับเป็นสวนสัตว์เขาเขียวครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย เราไปซื้อบัตรก่อน เอาตรงนั้นโซนรถกอล์ฟเลย ไปไหนเนี่ยโชเฟอร์ เดี๋ยวไปดูกันว่า มีสัตว์อะไรให้รับชมบ้างก่อนอื่นก็ต้องซื้อบัตรกันก่อน อ่ะลืมบอกวันวันนี้วันที่สิบสามมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะดูสองห้าหกเจ็ดนี่เอง นะเด็กก็อาจจะเยอะหน่อยคนก็อาจจะเยอะ ตรงนี้ก็จะซื้อบัตรนะครับ
ขึ้นมาซื้อตั๋ว
เอาซื้อตั๋วนะโชกุน นี่ นี่เด็กๆกำลังจะไปดูสัตว์ เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะ ร้อยยี่นะวันนี้วันเด็กก็น่าจะฟรีเด็กนะ ไปเลยไปน้องไปน้อง ไปเร็วเด็กๆ เด็กๆชอบดูสัตว์นะครับ ไม่ว่างเราบันทึกวิดีโออย่างเดียว นะครับต้องขึ้นรถกันก่อน แถวนี้นะ ไปเลยโก ลูกตามมานั่งตรงกลางเลย
หัวขาตรงนี้
โอเคนะมีติดแล้ว มีมีติดติดข้อมือด้วย
ไปครับ แม่ครับแม่ครับนี่ไงแม่ ครับลูก ให้แม่ให้แม่ดิดด้วย
วุ่นวายซะเหลือเกินเด็กๆนี่ก็คืออะไรเนี่ยทำอะไรข้อมือ
เด็กสวนสัตว์อะไร
โอเคเดี๋ยวไปดูกันมีสัตว์อะไรบ้างนะครับ โชกุนสวนสัตว์มีอะไรบ้าง เปิดหน้าได้เปิดหน้าได้ก่อนนะเปิดหน้าได้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าโชกุนมาไง ไม่กดถ่ายไม่ได้ โอเคนะเดี๋ยวไปดูว่าโชกุนจะพาเที่ยวมีสัตว์อะไรบ้างนะโชกุนแนะนำเพื่อนด้วยนะ เตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับ สวนสัตว์เขาเขียวนะชลบุรี มาเที่ยวชมกันได้นะครับ
ที่เข้านะครับเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับเดินต่อ
โซนนี้ก็จะเปิดชะนีหรือนก
นะครับ ตัวเลือกหนึ่งในการเที่ยวชมก็จะมีสามล้อแล้วก็เดินเที่ยวชมโซนนี้จะมีเส้นทางอยู่ที่สามกิโลครึ่งนะครับเป็นโซนสีเขียว
แทบจะไม่เห็นนะ
แล้วก็โซนชมพูนะครับจะเป็นรอยต่อขึ้นไปสี่กิโลครึ่งนะครับไปกลับ
ความจริงดูเดินดูก่อนก็ได้
นะครับนักเที่ยวต้องเอารถยนต์ส่วนตัวนะครับกลับเที่ยวชมอีกเส้นทางหนึ่งที่รถบริการจะพาเที่ยวชมเฉพาะ
นี่ชะนีเขาปล่อยแบบนี้เลยเหรอ
โซนสีเขียวเนาะโซนสีเขียวนะครับ สำหรับจุดแรกเลยก็จะเป็นนะครับสถานีป้อนเลี้ยงอาหารที่ต้องโชว์ค่อนข้างเยอะนะนั่งรถบริการมาในสายมันจะลำบากหน่อย
โอ้โหเดี๋ยว กูจะถ่ายยังไงวะเนี่ย นี่กวางอยู่ตรงนู้นครับ โอ้โหเขาเปิดแบบนี้เลย
อ่าเราจะเห็นกวางเพศเมียนะครับ ที่อาศัยอยู่ในสวนแสดงเนาะบางทีก็กระจายกระจายนิดนึงจะมีญาติซื้อป้อนเลี้ยงอยู่ตรงนี้สามสิบบาท
เราน่าจะไม่ต้องลงแล้วแหละ มีกวาง นี่
นะครับ
กวางเปิดแบบนี้เลยนะเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นลงนะครับนักท่องเที่ยวที่จะลงแล้วเดี๋ยวมารอขึ้นขบวนใหม่ได้รถจะวนมาทุกห้านาทีนะครับวันนี้วนออกไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นั่นเอง นะครับตรงนี้จะมีเฉพาะกวางอย่างเดียวนะด้านนี้จะลงตรงไหนเราก็ลงได้เดี๋ยวเราจะนั่งรถเรื่อยๆ
นี่กวางนะตรงนี้เขาปล่อยให้ให้อาหารแบบนี้ได้เลยนะแต่เราคงไม่ลงนะ
ครับเรานั่งได้ตลอด
ไม่ต้องลงนะครับ ครับเออเรากำลังรอผู้โดยสารอยู่ เขายังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้เจอสัตว์ไม่กี่ตัวเลยนะเดี๋ยวรอก่อนนะ
ตามสถานี
ก็คือดูกวางไปก่อนก็ได้
เพราะว่า ระหว่างทางเวลาเราเดิน
พอดีเขาจอดรับรถเออรับรถมารับคนอยู่นะนี่
ไม่ค่อยได้นะวันนี้ เที่ยว รถนะฮะรถสวนสัตว์นะฮะวันนี้ขนาดช่วง
ทาง
เช้าเองนะฮะมันจะคาบปากนะครับมันจะตัด แต่บ้านที่เราเห็นนี่เป็นกวางนะครับ
กวางนะ
เป็นกวางขนาดกลางเป็นชนิดที่ในธรรมชาติ สูญพันธุ์แล้วนะครับก็เป็นการอนุรักษ์เพาะขยายพันธุ์เอาไว้นั่นเองนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยว
ใช่กวาง มานี่โซนเพนกวิน เพนกวินเหรอวะ อ่านถูกวะเนี่ย เพนกวินไหมเนี่ยเออเพนกวินนั่นแหละพาเรดเพนกวินนับสิบโมงโชว์ โอเคลุยกัน ไอเราก็รอตั้งนาน นี่มันคืออะไร ครับนี่มาดูเลยมันคืออะไร นี่ครับตัวอะไรวะ มันคืออะไร มันคืออะไรโชกุนแนะนำเข้าไป ข้างห้าสี นี่ข้างห้าสีนะมันมีสีอะไรบ้างอะ
สีหน้าใสในป่าดิบป่าดิบ
นี่ครับ
ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย
ใช่นี่คือข้างห้าสีนะนี่ดู
นี่
เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ครับโชกุนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะ สวนสัตว์เอ่อเขาเขียวนะ นี่ครับข้างห้าสี ก็ต้องตัดเป็นคลิปเป็นคลิปไป นะครับมีของเล่นเด็กที่ด้วย
เอาเร็วๆเลยแม่ให้เวลาสิบนาที
ฝั่งนู้นมีสัตว์เลย
เดินไปดูสิ ตัวในนกดังมากเลยฝั่งนก
มีอะไรเลย
เอาขึ้นไปเลย
เอาเร็ว ลงมาเร็ว
นาทีเร็วๆเพนกวินจะโชว์
เร็วๆเพนกวินจะมาแล้วนี่สไลเดอร์ลงมาเลย
สไลเดอร์
ลงมาในท่อเลย เนี่ยระหว่างพักพักเบรก เอามาสไลเดอร์ตรงนี้เร็วๆไป let's go
บังทำไมเอาเร็วๆเร็วๆ
เอาหนูไปตามโชกุนมาเลยแล้วก็สไลเดอร์ลงมาเร็ว
มาเลยลูก
หน้าบ่าวโชกุนเลย
ที่หนูปีนเองได้
โอเคครับ ค่อยๆลงนะลูก
พี่กัฟระวังนะลูกพี่กัฟอันตราย
นะครับ ครับนี่นี่สไลเดอร์ลงมาในนี้เลย
เอาโชกุนเข้ามาเลย
เอาเร็วๆ
มันเป็นขี้อะไรไม่รู้โชกุน เป็นขี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ขี้หมาไหม ไม่ใช่นะเป็นขี้ยาง ไปไปเร็วไปดูเพนกวินกันช้าเบอร์
โอเคไปดูเพนกวินกันก่อนนะลูกนะเดี๋ยวค่อยมาต่อนะ
โอเคมาดูโซนเต่ากันก่อน นะระหว่างรอดูเพนกวิน งูเหรอ
งู
งูป๊าบ้า
งูโคเมเทอร์
ลอกคราบแล้ว
งูโคเมเทอร์
งูขาวนั่น
นั่นไงงูขาว
งูเห่าขาว อะไร
โอ้โหไม่เจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เราอยู่ได้ตรงนี้
นี่งู งูขาว
อุ้ยทำไมไม่เห็น
เอียลังกะนะบอกได้คำเดียว
ไม่มันไม่เห็นเลย
มันแอบอยู่ข้างในลูก
ตัวนี้คือเต่า
นี่คือเต่านะขึ้น
เต่าดำ
เต่าดำนะโชกุน
พ่อน้องจะขึ้นพ่อน้องจะขึ้นให้ลูกหน่อย
นี่นี่นี่ไปดูตรงนู้นเลย
ตรงนี้คือ เต่าลายตีนเป็ด
นั่น เต่าราจีนเป็ดอะไรของมัน
ตัวนี้คือเต่าเหลือง
เอาเหลืองใช่ไหมโชกุน
นี่อยู่ในตรงนี่ตรง
ไป let's go ข้างใน
เต่าอยู่ในบ้าน อันนี้คือ
หวังว่างูคงไม่หลุดนะ ไม่มีอะไรมันลอกคราบแล้ว
งู
นี่
งูตัวอุ้ยนี่อย่างยาวเลย ยาวดู
เป็นฟอสซิลนี่งูเขียว
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาพี่ไม่ถ่ายกับโชกุนเหรอ
พี่ยาวตัวนี้อย่างยาวเลยโอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
นี่งู โซนงูนะนี่มีเต่ากับงูใช่ไหมกุ๊กครับ
แต่ใช่ ลูกค้าเรามาซ่อนแดดตรงนี้
ไม่มีอะไรเลย ไปอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อตรงนู้นห้ามเข้ามาตรงนี้มาเร็ว มันอยู่ตรงนี้ไง มันกำลังพรอดรักกัน
เฮ้ยอันนี้มันงูนะตัวเองนี่
แล้วมันซ่อนรัก
ใช่ มาโชกุนยายโชกุนต้องแนะนำเพื่อนๆว่ามีงูอะไรบ้าง
พวกนั้นตามตามน้ำมา
อุ้ยนี่มันตัวอะไร มาเร็วมาแนะนำเพื่อนๆว่ามันคือตัวอะไร
กิ้งก่ายักษ์เดี๋ยวอ่านให้
อุ้ยกิ้งก่าอ้วนมากเลยพี่
อีกัวน่าไงคะนี่ไง
อีกัวน่าน่ากลัวมากเลยไหม
พี่อ้วนน่านะลูกนี่อีอ้วนแล้วลูก
เห็นช่วยมา
พี่นั่นงูอะไรอะตัวอะไรอะลูก
มันคือตัวอะไรโชกุน
ฉันนำไปด้วย
มันคือตัวอะไรโยกุนอ่านดิลูก
จิ้งเหลนทะเลเหรอ
ที่เหลือมันอุ้ย
มันออกมาแล้วนะพี่
เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมโชกุนกับปุ๊กครับ
ว่าดู
เอาน้องคุณหันหน้ามายิ้มหน่อย
น้อง
จิ้งเหลนลิ้นอะไรนี่
ลิ้นสีน้ำเงิน
ลิ้นสีน้ำเงินเฮ้ยเอาให้มันแลบลิ้นดิ
มาดูตรงนี้มาดูนี่ อันนี้คือกิ้งก่าเครากิ้งก่า
ไม่มี
มาดูก่อน
อ๋ออยู่ตรงนี้ กิ้งก่าครับ มีอะไรบ้าง
ไปดู งูหลาม
งูเหลือมหลามหรือเหลือม
น่าจะหลาม
อืมงูเหลือม
เหลือมก็เหลือมันกำลังโคตรรักกันอยู่เลย
ใช่ ไป
ไม่เห็นตัวเดียวอะ
มีตัวเดียวเหรอ
มันมีสองตัว มีสองตัวมี
มันลอกคราบอีกแล้วอะฤดู
มันลอกคราบโอเคนะประมาณนี้ละกันเป็นโซนงู นะ โอเคนะโซนนี้ก็หมดประมาณนี้แล้วมีตรงมีเต่านะครับ
มันไม่ได้เขียนชื่อ
มันไม่ได้เขียนชื่อไว้เต่าอะไรกุ๊กครับ
เอ๊ะจะเป็นเต่าเต่าธรรมดาเลย
เต่าธรรมดาทั่วไปใช่ไหมกุ๊กครับ
สภาพสภาพมันคือ
นะโอเคสภาพบ้าอะไรอยู่แบบนี้
ภาพ
ใช่เหรอ
ต้องถามเจ๊จอยดู
โอเคประมาณนี้แล้วกันไปดูเพนกวินเร็ว โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปต่อไปโชกุนจะพาไปดูเพนกวินนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
เจ๊จอยอยู่นี่